ในส่วนที่ แบงก์ชาติทำนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลนะครับที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าการที่ เราจะเข้าถึงบริการทางการเงินเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลที่เราต้องไปใช้บริการอยู่กับสถาบันการเงินแล้วนะครับเขาถึงจะมีข้อมูลในการพิจารณาว่าจะให้สินเชื่อหรือว่าจะ ทำบริการให้บริการทางการเงินแบบใดกับเรานะครับซึ่งก็ทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยที่ไม่เคย เข้าถึงบริการทางการเงินมาก่อนนะครับ ก็จะไม่มีประวัติการใช้ข้อมูลต่างๆของทางธนาคารเนี่ยก็จะไม่มีตรงนั้นนะครับทำให้สามารถการเข้าถึงบริการทางการเงินเช่นการขอสินเชื่อเนี่ยก็เป็นไปด้วยความลำบากนะครับมันอันนี้ก็เป็นก้าวหนึ่งที่ทางแบงก์ชาติก็พยายามผลักดันนะครับให้สามารถนำข้อมูลอื่นๆเนี่ยมาประกอบการพิจารณาสินเชื่อได้นะครับภายใต้โครงการที่ชื่อว่า Your Data นะครับ ก็เนื่องจากเราอย่างที่เห็นนะก็เป็นประเทศที่เรา ผลักดันให้มีการใช้ ข้อมูลนะครับมีเศรษฐกิจดิจิทัลเพิ่มเติมขึ้นนะครับเป็นความสำคัญของการพัฒนาประเทศของเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวข้อมูลเองเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ วัตถุประสงค์อย่างที่เรียนไว้ก็เปิดกว้างให้ประชาชนและก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์นำข้อมูลของตนนะครับที่มีอยู่กับผู้ให้บริการทางการเงินต่างๆไปใช้ประโยชน์ด้วยความสะดวกและก็ความปลอดภัยเน้นนะครับว่าความสะดวกความปลอดภัยด้วยนะครับซึ่งจะช่วยลดช่องว่างการเข้าถึงบริการทางการเงิน ของระบบการเงินไทยได้นะทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องเพิ่มว่า <coughs> ก็ต้องขอเรียนว่าการเข้าถึงเนี่ยเช่น อย่างที่เรียนนะผู้ประกอบการหรือว่า ประชาชนทั่วไปที่อาจจะไม่มีรายได้ประจำนะครับหรือผู้ประกอบการรายเล็กที่อาจจะยังไม่มีประวัติทางการเงินที่มากพอเนี่ย ก็จะใช้ข้อมูลในส่วนที่อาจจะเป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปยื่นได้นะว่าเรามีประวัติที่ดีนะมีพฤติกรรมที่ดีข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำไปประมวลผลร่วมกับข้อมูลอื่นๆนะครับที่จะช่วยท่านสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นนะครับรวมถึงนะครับข้อมูลเหล่านี้ถ้าเกิดมันรวมอยู่ในแหล่งเดียวกันนะครับมีภาพที่ให้เราเห็นเนี่ยอยู่ที่จุดเดียวกันก็จะทำให้ท่านสามารถบริหารการเงินส่วนบุคคลได้ดีขึ้นนะครับตอนนี้มันกระจัดกระจายกันอยู่แต่ถ้าเกิดเอามารวมกันอย่าง อยู่ในแอปพลิเคชันของธนาคารที่ท่านใช้บริการอยู่ท่านก็จะเห็นว่ามันสามารถสรุปได้ว่าการรายได้ของท่านในแต่ละเดือนนี่มาจากไหนนะครับส่วนที่เป็นรายจ่ายมาจากไหนบ้างทำให้เราสามารถบริหารข้อมูลส่วนบุคคลได้ดีขึ้นนะครับรู้ว่าเงินเรารั่วไหลไปทางไหนอันนั้นก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งที่จะได้จากโครงการ Your Data นะครับอันนี้ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการเปิดตัวนะครับกับพันธมิตรนะครับในเรื่องของบริการขอประวัติการใช้และก็ชำระค่าน้ำค่าไฟอันนี้เป็น step แรกเป็นก้าวแรกนะครับผ่านบริการของแอปทางรัฐนะครับ ตรงนี้ก็ โดยไม่มีค่าบริการนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ ก็คิดว่าในระยะต่อไปเนี่ยก็ น่าจะมี หลายภาคส่วนที่เข้ามาร่วม ในส่วนนี้มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ที่ขยายผลออกไปมากขึ้นนะทั้งตัวสถาบันการเงินเองที่จะเข้ามานำ Data ส่วนนี้ไปใช้ในการพิจารณาให้บริการทางการเงินกับประชาชนเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วย คนที่เป็นเจ้าของข้อมูลที่เข้ามาร่วมในการแชร์ข้อมูลของท่านเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะต้องติดตามต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ